สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับการอัปเดตของ map royalehigh นะคะล่าสุดเลยนั่นก็คืออัปเดตในวันอีสเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีอีสเตอร์มันมีการอัปเดตย่อยๆนะคะ อย่างวัน April Fool Day เข้ามานะคะ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามันมาแค่แป๊บเดียวเองเนาะแล้วก็พี่น่าจะทำไม่ทันด้วยนะคะ พอเริ่มเดือนใหม่เนี่ยเทศกาลอีสเตอร์เขาก็เข้ามาแทนที่แล้ว ยังไงก็เขาเรียกว่าไงต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะที่พลาดไป เพราะว่ามันอาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะใหม่สำหรับใครบางคนแล้วก็อาจจะเก่าสำหรับใครบางคนนะคะ แต่สำหรับพี่เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าใหม่แต่ว่าก็ลืมทำนะคะ เพราะว่าเข้ามาทำไม่ทันจริงๆ แต่ว่าในวันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับการเก็บไข่หรือว่าการทำกิจกรรม egg hunt นะคะ หรือว่าในเทศกาลอีสเตอร์นั่นแหละว่ามันจะต้องทำอะไรไงบ้างนะคะ แล้วก็จะพามาดูอัปเดตคร่าวๆด้วยว่าอัปเดตในรอบนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ไหมหรือว่ามีข่าวอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะคะโอเค ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ตรงหน้าเกมแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนมาดูอัปเดตกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นอัปเดตทั้งหมดเลยเนาะของ map royalehigh นะคะ เดี๋ยวพี่นะคะจะอัปเดตตั้งแต่เดือนมกราเลยนะคะ คือตั้งแต่ปีใหม่ของปีนี้เลยเนาะว่าที่ผ่านมามันมีอะไรไงบ้างนะคะ โดยที่พาทุกคนเนี่ยมาอ่านพร้อมๆกันตรงนี้เลย ส่วนตัวเนี่ยที่ไม่ได้ทำอัปเดตตลอด เพราะว่ามันไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะคะ ที่มีเซตมาใหม่ หรือมีกิจกรรมใหม่ๆ ขนาดแบบต้องอู้หูว้าว ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบมีแรงจูงใจมากพอที่จะทำให้เรากลับมาเล่นนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับอัปเดตในวันปีใหม่นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทุกๆ ปีใหม่เนี่ยมันจะมี map map หนึ่งโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถทำ quest เพื่อหาเซต pop star เซตนี้นะคะได้ เป็นคำถามหลายๆคนที่ถามมาว่าหาเซตดาวเซต pop star หรือเซตที่เป็นแบบดาวยิบยิบยิบเนี่ยหายังไง มันหาได้จากการทำ quest ปีใหม่นะคะ แต่ปีใหม่ในปีนี้ทาง royalehigh นะคะไม่ได้อัปเดต map นั้นขึ้นมา แปลว่าน้องๆทุกคนไม่สามารถเล่น quest แล้วก็ทำเพื่อรับเซต pop star ได้นั่นเองค่ะ ยังไงเนี่ยปัจจุบันก็เซต pop star หาได้จากการ trade นะคะ ลองไปหาซื้อหาแบบว่า trade กับคนต่างชาติดู แต่ว่าถ้าจะถามว่าในปีหน้า quest นี้จะกลับมาไหมอันนี้บอกไม่ได้จริงๆเลย เพราะว่าในปีนี้เขาไม่ได้เอากลับมาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ประมาณว่าเขาไม่ได้อัปเดต map ปีใหม่มาใช่ไหม เพราะว่าเขานะคะเอาเวลาตรงนี้เนี่ยไปทำโรงเรียนใหม่ ซึ่งโรงเรียนใหม่นะคะ พี่เคยพูดคร่าวๆไปแล้วเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ นั่นก็คืออ่ามันจะเหมือนเป็นการแบบ rework โรงเรียน หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่นะคะ โดยที่ความสวยงามของเขาก็จะคร่าวๆประมาณนี้เลย แต่ว่าเอ่อ spoil ในการออก map ใหม่เนี่ยหรือว่า royalehigh โรงเรียนใหม่เนี่ยมันมีมานานมากเกินกว่าที่คนเขารอกันแล้วนะคะ มันหมายความว่าเขาบอกว่าจะออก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 ตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่แล้วหรือ หนึ่ง ปีที่แล้ว จนถึงป่านนี้ค่ะ ก็ยังไม่ออกมาเลย ดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นข่าวที่แบบจะออกแล้วนะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ออกมาสักทีเป็นแบบนี้อยู่หลายปีวนไปวนมาเลยค่ะ แล้วก็อย่างอื่นเลยก็คือเขาทำการเหมือนเอา map คริสต์มาสออกไปแล้ว แล้วก็จะมีพวกผมใหม่ makeup ใหม่ แล้วก็เสื้อใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อในรูปแบบของเสื้อที่ติดกับ Roblox ของเราเลยนะคะ ไม่ใช่แบบชุดเซตใหม่อะไรประมาณนี้เนาะเป็นเรื่องปกตินะคะ ในการอัปเดตต่อไปค่ะก็เป็นของปลายเดือนมกราเนาะก็จะมีทรงผมแล้วก็มีหน้ามาขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะมีสีผมมี outfit อะไรเหมือนเดิม แล้วก็จะมี halo ใหม่นั่นเองค่ะทุกคน และต่อไปค่ะอันนี้นะคะจะเป็นอัปเดตเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะปลายปลายปลายเดือนนิดนึงเนาะก็จะเป็นเทศกาล Dew Drop นะคะ แต่ว่าทุกคนเทศกาล Dew Drop อะมันอยู่ที่โรงเรียน Royale High Campus สอง มานานมากแล้วนะคะ นานจนแบบจนทุกคนคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่อีเวนต์แล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบอะไรที่ติด map ไปแล้วอะแต่ว่าเขาอัปเดตมาว่าโอเคมี Dew Drop มาแล้วก็โอเคมีอัปเดตก็มีอัปเดตวะมันเป็นอัปเดตที่เหมือนแบบไม่มีอะเข้าใจใช่ไหมมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอะไรใหม่นี่หว่ามันก็อยู่ตรงนั้นของมันมานานแล้วอะไรอย่างนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็น makeup ใหม่ แล้วก็สีผ้าสีผมใหม่นะคะ อันนี้น่าจะเป็น Starlight Halo Flowering นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สามารถปรับ Toggle ได้แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของ Halo เนาะในส่วนตัวพี่ไม่มี Halo นะคะเลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถไปหารูปภาพของเขามาแปะให้ได้ไหมเดี๋ยวยังไงก็จะลองหามาให้ดูนะคะว่าเขามีอัปเดตตรงนี้อะไรยังไงบ้างเนาะต่อไปนะคะอัปเดตเดือนมีนาคมนะคะ เป็นปลายเดือนเนาะก็เขาอัปเดตวัน April Fool Day มานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมน้อยๆ เล็กๆนะคะที่ Devinia Park ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าเข้าไปเล่นสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ให้พี่ได้นะคะว่ากิจกรรมเนี้ยมันมีอะไรบ้าง เท่าที่พี่เห็นก็คือเขาเปลี่ยนปกใหม่แล้วก็มีแบบโดด obby เพื่อได้หัวอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะ มันเป็นหัวใหญ่ๆเนาะ ใครอยากได้ก็สามารถหา trade ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย อัปเดตไม่ค่อยสำคัญมากนะคะ และในการอัปเดตล่าสุดค่ะ อัปเดตประจำวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ เป็นการอัปเดตอ่า Royale High Egg Hunt นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เป็นเทศกาล Egg Hunt ที่ Devinia Park นะคะ สามารถเข้าไปเล่นกันได้ ที่เราเรียกเรียกกันก็คือเทศกาลเก็บไข่นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนในการเล่นเทศกาลเก็บไข่เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีการอัปเดตสีผม อัปเดตลายเสื้อผ้านะคะ อัปเดต outfit ที่ติดกับ Roblox โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะเข้ามาที่เจ้าตัวเหมือนหน้าเข้าเกมแล้ว หลังจากนั้นนะคะกด explore the world ได้เลย กดมาที่ Devinia Park นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดคำว่า visit ค่ะ อย่างที่พี่บอกไปอันนี้รอบที่สามแล้วเนาะว่าพี่จะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมเก็บไข่ใน Devinia กัน อันนี้นะคะก็หลังจากที่เราวาร์ปเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีหน้าต่างหนึ่งโผล่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญตาที่เราจะได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะเข้ามาในแบบตอนนี้เนาะ เพราะว่ามันปกติแล้วเวลามีเทศกาลอะไรเนี่ยเราก็จะมีเหรียญตาตรงนี้อยู่เสมอนะคะ เหรียญตาตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถดูได้ใน Dress Up นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดโปรไฟล์ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมี journal ของเราใช่ไหม ให้กดเปิดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีเหรียญตาตรงนี้สะสมอยู่ว่าเราเข้าเทศกาลอะไรมาแล้วบ้างนะคะ พี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเห็นได้ว่าก็เข้ามาพอสมควรเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าใครบางคนนะคะ บางคนเขาเล่นมาติดต่อนานๆ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เข้านะคะ ก็เข้าล่าสุดก็น่าจะเป็นปี เอ่อปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอ่ะฮะโอเค หลังจากที่ทุกคนเข้ามานะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าทางเดวิเนียเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนาะก็คือทางด้านบนนะคะจะมีเกม in progress อยู่นะคะ ก็คือเป็นระยะเวลาที่เขากำลังแบบเล่นเกม egg hunt กันอยู่นั่นแหละเกมเก็บไข่กันอยู่นะคะ อันนี้ก็เราสามารถดูได้นะว่ามันในราวในรอบๆนั้นนะมันจะจบอีกในกี่นาทีกี่วินาทีนะคะ รอบที่เขาเล่นกันอยู่จะจบในอีกหนึ่งนาทีนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม teleport ให้เรานะคะกดตรงปุ่ม teleport ได้เลย หลังจากนั้นกดปุ่ม yes ค่ะ เขานะคะจะทำการ teleport เรามาที่หน้าป้ายในการลงชื่อ เพื่อเข้าเล่นเกม egg hunt นะคะ หรือว่าเกมเก็บไข่นั่นเอง หลังจากที่ทุกคนนะคะมาถึงตรงหน้าป้ายให้คลิกบนป้ายเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กด yes ไปเขานะคะจะเป็นการลงชื่อของเราเนี่ยไปในรอบถัดไปว่าโอเค เรานะคะจะเล่นเกมเก็บไข่ในรอบถัดไปนั่นเองค่ะ ในส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นส่วนที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะสงสัยใช่ไหมว่ามันสามารถเก็บเกินร้อยได้ไหมเก็บหนึ่งร้อยเราได้อะไรควรมาดูกันนะคะว่าการเก็บไข่ของเราเนี่ยเก็บไข่ได้ที่การเล่นเกมมินิเกมที่พี่ลงชื่อไป ไข่สามารถเก็บสะสมกันได้เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆทับร้อยเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร แต่มันแค่บอกว่าเมื่อน้องเนี่ยคะกดเข้าไปในตรงนี้ มันจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะขึ้นมาว่ามันจะมีไข่สองใบ ไข่ฝั่งนี้เป็นไข่ accessory ไข่เครื่องประดับพวกของตกแต่งร่างกายทั้งหลายทั้งแหล่หรือสิ่งที่พี่สวมใส่อยู่ก็มาจากใบนี้เช่นเดียวกันค่ะ และทางขวามือเป็นไข่ที่สามารถแลกแล้วได้เพชรขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเลือกได้ว่าเมื่อเรามี หนึ่งร้อย ไข่แล้วเราจะแลกเครื่องประดับหรือเราจะแลกเพชรดี ซึ่งเพชรอะค่ะมันจะเป็นการสุ่ม random กันไปว่าเราจะได้เท่าไหร่เนาะ ดังนั้นถ้าใครเก็บแบบเป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยก็สามารถมาแลกได้เพราะว่ามันแลกครั้งละร้อยนะคะ มันก็เหมือนการสุ่มกาชาปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรยากเลย ตอนนี้นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอีกเมื่อไหร่นะคะ อันนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นเหมือนระหว่างรอเนาะในการ reset map หรืออะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยคนเขาก็ออกมาจาก map เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่นะคะจะรอในรอบถัดไป นับถอยหลังอีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ warp ให้ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ รู้สึกว่าอุ๊ยรอนานจังเลยให้รอต่อไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่เขาน่าจะเป็นแบบรอเคลียร์ map เอยรอคนเล่นตาหน้าจบเอยถ้าเกิดสมมุติว่ามันได้เวลาค่ะ เขาจะ warp เราให้เองดังนั้นนะยืนรอไปเถอะไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ได้ bug อะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ารอมานานมากๆแล้วค่ะพี่มันไม่ยอม warp ให้ทีก็ลอง reset แล้วก็ลองมาลงชื่อใหม่ดูนะคะ บางคนเนี่ยอาจกำลังสงสัยนะคะว่าแล้วหนูจะมาเข้าตรงสถานที่นี้ยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้กดปุ่ม warp ข้างบน ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเนี่ยค่ะ warp มาที่ map เดวเนียแล้วให้ทุกคนนะคะเดินมาตรงน้ำพุตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีโดมใหญ่ๆที่เขียนว่า Egg Hunt Mini Game อยู่ ให้เดินเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไปกดลงชื่อตามปกติได้เลยนะ จริงๆแล้วเกมนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เข้าเดวเนียมา กดวาร์ปปุ่มสีฟ้ากด yes แล้วก็มาถึงตรงหน้าป้ายก็กดลงชื่อเพื่อเข้าเล่นได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้พี่อาจจะเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากที่พี่นะคะทำเล็บมายาวมาก แล้วเวลากดมันก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะกดไปโดนปุ่มอื่นด้วยนะคะ อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วเนาะสำหรับการที่เขานะคะจะวาร์ปพี่ไปอ่าตอนนี้มาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น intro เนาะว่าโอเค จริงๆแล้วตรงนี้ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลา ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้อยากดูแบบ cutscene ตรงนี้ ก็ให้กด next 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 ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเรา skip ตรงนี้ทิ้งไปอ่ะเราจะเริ่มเล่น egg hunt ในรอบนี้ได้ไวนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะแบบยืนนิ่งๆ แล้วก็รอ cutscene นะคะ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาเก็บไข่กันไปแล้วเนาะเพราะว่าเวลาเนี่ยมันได้นับแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้พี่ก็จะกด cutscene ทุกคนดูก่อนละกันเผื่อใครนะคะ แบบอยากจะดูของพี่แล้วพอเข้าไปในเกมจริงๆก็เล่นได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเขาก็จะอธิบายต่างๆ แต่ว่าเราไม่ต้องหรอกเพราะเราอ่านไม่ออก โอเค นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ให้ทุกคนนะคะ ลองดูทางด้านบน ทางด้านบนเนี่ยจะเป็นเวลาทั้งหมดนะคะ ในการที่นับถอยหลังว่าเราสามารถเก็บไข่ได้กี่นาที แล้วการเก็บไข่รอบนึงนะคะ เราสามารถเก็บได้แค่ ห้า ฟองต่อตะกร้าเท่านั้น เมื่อตะกร้าเต็มนะคะ จะต้องกลับไปที่เจ้าตัวเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดี รังของไข่นะคะ เพื่อเอาไข่ไปวางนั่นเอง ไข่นะคะจะมีอยู่รอบๆนี้เลย ทุกคนก็ลองมองดีๆนะ ตอนนี้พี่เก็บได้สี่ฟองแล้วนะคะ โอเค อันนี้ฟองสุดท้ายมั้ง สำหรับตะกร้า หลังจากที่ทุกคนเก็บ ห้า ฟองเสร็จแล้วนะคะ ให้บินตรงมาที่รูปนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ กดคลิก มันจะเป็นการบวกห้า point นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเก็บมาเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดเลย การที่ไข่รูปไข่ตกลงมาแบบนี้มันแปลว่าไข่นะคะ มัน respawn ใหม่นั่นเอง ให้ทุกคนนะคะ สามารถวิ่งเก็บเดินเก็บรีบเก็บได้เลยนะคะ ก่อนที่คนอื่นจะเก็บเนาะ แนะนำให้เล่นในคอมมากกว่านะคะ หรือที่ไหนก็ได้ที่มันสามารถแบบมองเห็นได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่า อ่าไม่ อันนี้พี่เพิ่งรู้นะคะว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็คือมันจะเป็นการแช่แข็ง freeze นะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบอุปสรรคด้วยเนาะคราวที่แล้วพี่ไม่พี่ไม่เคยเจอนะคะ ว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยอ่านี่ไงไข่มัน spawn แล้ว อันนี้ไข่รูปหน้าอาเรียนา เนื่องจากที่ว่า map มันค่อนข้างเป็นแบบนี้นะคะ ใครเนี่ยที่เครื่องคอมไม่ไหวก็อาจจะ lag นิดนึงเนาะ ฟองที่สี่แล้วนะคะ เหลืออีกฟองเดียวอ๋อนี่ โอเค เรานะคะจะกลับไปที่เจ้าตัวเหมือนรูปตะกร้าไข่ตรงนี้กันรังไข่ เก็บอีกห้าฟองค่ะทุกคน ยิ่งเก็บมากนะคะ เราก็จะยิ่งอยู่อันดับต้นๆ แล้วเราก็จะยิ่งได้ไข่มากด้วยต่อการเก็บรอบหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคในการเก็บอีกเยอะเลยนะคะ ว่าจะต้องเก็บอะไรยังไงเนาะ บางคนก็ว่าให้ใช้ไม้กวาดแม่มดนะคะ ในการบินจะทำให้เราเนี่ยบินไวขึ้น เพราะปกติเนี่ยมันบินช้าใช่ไหม พี่แนะนำให้แต่งตัวน้อยๆนะคะง่ายๆ โอเค ตอนนี้ game over แล้วนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีไข่อยู่ในตะกร้าสี่ฟองเหมือนพี่เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ยอมเอาไปใส่ตะกร้า เมื่อมัน over ค่ะมันพี่คิดว่ามันน่าจะไม่นับรวมนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลำดับเนาะว่าใครเก็บไข่ได้มากที่สุดนะคะ มีที่หนึ่งที่สองที่สาม ในส่วนของพี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ห้านะคะ ก็คือเก็บไข่ได้น่าจะประมาณสิบฟอง ก็ตีเป็นเจ้าตัวไข่ที่เราเอาไว้แลกเนี่ยได้สี่สิบนะคะ หลังจากเล่นรอบนึงแล้วก็เราไม่ต้องลงชื่อใหม่นะคะ เพราะว่าเขาลงชื่อไว้ให้แล้ว แค่รอเวลานะคะ เขาก็จะทำการเหมือนแบบรันให้เองนั่นเองนะ โอเคค่ะสำหรับตานี้นะคะ พี่ก็เล่นไปแล้วก็ได้คว้าที่หนึ่งมานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะขอลงชื่อออกจากบิลบอร์ดก่อนเนาะ อันนี้นะคะเมื่อเราเนี่ยกดเจ้าตัวป้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะถามว่าเราเนี่ยนะคะต้องการที่จะเอาชื่อออกจากกระดานไหม ให้ตอบ yes ไปนะคะ มันก็จะเป็นการ remove ชื่อเราออกเนาะ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราอยู่ใน d i v i n i a เนี่ยเราก็จะไม่เป็นการเข้าร่วมการแข่งขันของเขาอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่นะคะจะพาทุกคนมาแลกไข่กันดีกว่าค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดทางด้านซ้ายมือ พี่นะคะจะแลกให้ทุกคนดูทั้งสองฟองเลยนะคะ ก็จะเป็นแลก accessory หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แลก diamond หนึ่งครั้งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ค่อยมีของพี่แนะนำนะคะ ให้เก็บเพื่อแลก accessory ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่า diamond เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นั่นเองนะ ในส่วนของรายละเอียดของทั้งหมดนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถเก็บอะไรได้บ้าง ทุกคนนะคะสามารถกดใต้ description นี้นะ เพื่อไปดูได้เลยนะคะว่า accessory ใน royalehigh ที่สามารถได้จากเทศกาล Egg Hunt นะสามารถได้อะไรบ้างนะคะมาเริ่มกันที่เจ้าตัวเครื่องประดับเลยนะคะ ให้ทุกคนกดหลังจากนั้นเนี่ยให้กดคลิกนะคะ คลิกไปเรื่อยๆอ่ะ พี่นะคะได้เจ้าตัวเหมือนไทผูกคอมานั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเพชรกัน คลิกเหมือนเดิมเลยค่ะ พี่ได้มาทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบหก เพชรนั่นเองนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้พี่เนี่ยทำสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ